คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมสงวนล้วนดีครับก็ได้รับประทานไอ้สมุนไพรชุดนี้ ถือว่าดีครับมันถูกถูกทางพอดีครับ คุณแม่ก็ทานด้วยครับ
ค่ะแล้วที่นี่เขาเรียกว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่ไหน
เอ่อบ้านหนองกรุงพัฒนาครับตำบลลุปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ่าค่ะค่ะก็เอ่อที่ได้เป็นเป็นอะไรคะเป็นอะไรถึงถึงได้รู้จักกับ
ทานตัวนี้
ก็จากที่ว่าเจ็บเข่าเดินไม่ได้ครับ
พอลิน่า
ก็เลยเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นนะครับ เดินไม่ได้ เดินไม่ถนัด
อ๋อ
ได้ถือไม้เท้าแล้วแหละ แต่มาโดนนี่ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็ลืมไปลืมลืมเจ็บเข่าเจ็บแข้งไปเดินได้
อ๋อก็
กินตัวนี้
ก็เลยวาง
ทาน
กินตัวนี้
แล้วทาน
ทานได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เออ
ครับครับ
อ๋อ
ก็มันจะมีสามอย่างใส่กัน
แล้วตอนที่ทานเนี่ยมีอาการ feedback อะไรไหมคะ
สองสามวันแรกไม่ต้องคุยครับ นั่งเตียงเลย
อ๋อ
ไม่ได้เดินนะ เดินไม่ได้ จะเจ็บสองเท่า เท่าที่เราเจ็บทุกวัน
อ๋อ
เจ็บสองเท่า
มันกระทุ้งบ่คะ
ครับมันกระทุ้งโรค
อืม
อันนั้นแน่นอนครับอาจารย์
แล้วแล้ว
ถูกแน่
แล้วรู้สึกตกใจไหมคะที่ที่เป็นแบบนั้น
ๆก็ทาง
ทางโน้นบอกมาไม่
ไอ้ ท่านจีดีบอกมาถ้าเป็นอะไรถ้ามันปวด แสดงว่าเรากินถูกแล้ว
อืม
อืม
อ๋อ
มันจะกระทุ้งโรคเรา
อ๋อ
ก็ให้อดทนกินสักสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
กินไปกินมามันก็ชินครับ
ค่ะก็
มันก็เลยอยู่ปกติเลย
อ๋อ
เออ
ก็เลยดีขึ้น
ครับครับ ครับดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้น อย่างแม่นี่แกล้มแล้วเดินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เออ
แกว่งได้แต่หัว นั่งไม่ได้นะ
เออ
ต้องนอน
นอนนั่งกินป้อน
แกก็ทานอยู่ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันนั่นแหละ
ป้อนเขาได้นี่
กว่าจะลุกนั่งได้
เป็นเดือน
ค่ะก็ดูหน้าตาสดใสดีนะคะ
ครับ ครับก็ประมาณปีกว่าแล้วที่ทานมาก็ปีกว่าแล้วก็น่าจะประมาณนั้น
ขออนุญาตถามค่ะ แล้วคุณแม่นี่ให้ทานทานประมาณไหนคะ
ก็ประมาณทที่แรกก็ตามหนึ่งส่วนสามของฝาในพอลิน่านี่แหละครับ
อ๋อ
ก็สามวันแรก หลังจากสี่วันแล้วก็เป็นฝาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฝาหนึ่งผสมน้ำอุ่นครึ่งแก้ว
อืม
แล้วก็น้ำอุ่นอีกแก้วไอ้ครึ่งแก้วตามครับ
ค่ะ
ต้องเหนียวสัมภาษณ์
ก็
ตามตามส่วนนั่นแหละ
ก็คุณยายก็จะเป็นเอ่อล้มแล้ว
ล้มครับ
แล้วก็แบบ
ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ได้เลย
ลุกไม่ขึ้น
คือคือหันได้แต่หัว
แล้วทานได้กี่วันคะที่ดูดีขึ้น
อ๋อ
ก็ร่วมๆเดือนนะครับ
อ่า
ก็ผิวพรรณจะเปลี่ยน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ได้กินตัวนี้แหละ
กินกินตัวไหนบ้างคะ
อ่าอ่า
ก็ทั้งมีทั้งมันจะมีจีแบล็กวันนี้ไม่ลืมกล่องลืมลืมกล่องมา
อาจีแบ็กไม่ได้เออมันหมดแล้ว
มันมีเคดีแล้วก็สมโก
ค่ะ
แล้วก็จีแบล็กใส่กันครับผสม
ค่ะสามสามตัว
สามอย่างครับก็ดี
อืม
เรื่องปวดหัวไม่มีครับ
ทำงานทำงานก็สบาย
อย่างแฟนผมเป็นไมเกรนแต่ก่อน
อ๋อนี่ไม่เกณฑ์บอก
อันนี้
เริ่มมาทาน
พี่
อ๋อ
ยาไมเกรนเหลือเป็นสิบเม็ด
ตะกี้กิน
เหรอคะ
ครับ
ยาแก้ปวดไม่กิน
อันนี้ทานตัวไหนคะที่
กินแล้วก็เศร้า
ไอ้ไมเกรนก็ทานด้วยกันเนี่ยพวกนี้นะครับที่ผสมกันเนี่ย
อ๋อก็คือสามตัวนี้
ครับ หลังๆมาก็เป็นจีมารีครับไอจีมารีครับ
อ่าอันนี้บำรุงสายตา
บำรุงสายตา ครับ
แล้วตาเป็นไงคะดีขึ้นไหม
ก็มันก็
ตาฟางตาฟางแล้วกินตัวนี้มันก็สดใส
ดีดี ดีดีกว่าแต่ก่อนโอ้โหก็เราอยู่กับโรงสีครับ
อ๋อ อ่า
ฝุ่นมันเยอะ
ค่ะ
ต้องกินพวกนี้มันแบบบำบัดปอดด้วย หัวใจตับตับไตม้ามปอดมันได้หมด มันมันใช้ได้ทุกส่วน ครับ
อ่ะค่ะมื้อนี้เนาะจังไดก็ได้มาเจอมาดามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นมาจากประเทศหยังนะคะ
อ่า
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียบ่เคยเจอจักเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นสั่งสินค้าสมุนไพรนั่นเนาะค่ะเนาะบ่เคยเจอผู้นั้นนะคะ ก็อยากอยากจะฟังเนาะว่ากินตัวไหนกินสมุนไพรตัวไหนกินแล้วเป็น
กินคือกันนั่นแหละกิน
เดียวกันเนี่ยครับ
จังได
ผมเป็นคนจัดให้ครับ
เดียวกัน กินเดียวกันนี่เพิ่นจัดให้ก็กินจั่งซั้น
ไปอยู่พุ่นก็เอาไปกินน้ำบ่คะ
เอาไปมันหมดก็บ่ได้กิน
เอากระแมนตัวเนาะมันหมด
เอาไปแต่งก็เป็นสุดเอ้ยสุดนี่แหละอืมไปอันอันแค่ดีสองอันนี้หนึ่งก็ไปผสมกิน
ค่ะ อืมพอมาดามมันกลับมาบ้านมันก็มาสั่งอีกเนาะนี่ก็ว่าเพิ่งสั่งมา
ไปแต่ละเทื่อนะ สร้างนี่แหล้วตัวตัวรักที่กิน
จ้า
แล้วก็นั่นอืม
นี่เด้อเคอร์มินอนนี่ท้องอืดท้องเฟ้อแน่นกระเพาะแน่นหยัง
ลองยังตั้งแต่มาลองยัง
กดไหลย้อนนี่หยังนี่
ยังเลยจ้ะยังไม่ได้หมดยังไม่ได้ยังไม่ได้นั่น
ลองเบิงลองเบิง ย่านตดปัดปาดละ
ไอ้
ไปลองเบิงก่อนประทานไม่ยากครับ
พูดว่าจริงแบบ
ก็วันละเศษหนึ่งส่วนสามของฝาครับเศษหนึ่งส่วนสาม
มาชิ เดี๋ยว พ่อเดี๋ยววัน
ส่วนสาม
จ้า
ในสามวันสามวันแรก เช้าเย็น
พอแล้วเมาแล้ว
หลังจากวันที่สี่ถึงวันที่แปดก็เป็นหนึ่งฝา
แก้วพอ แก้วพอ
หนึ่งฝาครับ
พอแล้ว
ถ้ามีอาการอย่างที่ผมว่าก็ให้ทานต่อครับลดปริมาณลงมาก็ได้ครับ ลดปริมาณลงมา
ลุย เนี่ยตะปามารู้ให้หนัว
ให้มันน้อยกว่าเก่า หลังจากนั้นก็พอปรับสมดุลร่างกายได้ปกติ
ฮะ
แล้วก็ทานหนึ่งฝาหรือเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ให้ไปมารู้ด้วยลุงป้า
ต่อไป ครับ
เอาแต่ยังมาแจกเนาะ
เมื่อไร
ไม่ได้แจก